สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องเพื่อใช้งาน ก็คือตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สาย Greenworks 40 โวลต์รุ่น Bike Handle ตัวนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะต้องทำการประกอบแฮนด์มือจับเข้ากับตัวเครื่องตัดหญ้าก่อนนะครับ โดยจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทำการแยกตัวล็อกก้านตัวนี้ครับออกมาก่อน แยกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แยกออกมาลักษณะนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ ให้จับแฮนด์เครื่องตัดหญ้ายกขึ้นนะครับ แล้วก็วางพาดไปลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่า ตัวขอบของแฮนด์ตัวนี้ครับ มันจะมี ขอบซ้ายกับขอบขวาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ให้มันตรงกับไอตัวล็อกยึดตัวนี้นั่นเองนะครับ ฝาครอบด้านบนนะครับ จะมีตัวสลักยึดตัวนี้อยู่นะครับ ก็สอดเข้าไปลักษณะนี้ แล้วก็ปิดครอบลงมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้นำไอตัว น็อตขันยึดตัวนี้นะครับ เสียบลงไปลักษณะนี้ แล้วก็นำไปประกอบหมุนเข้ากับ ตัว เครื่องได้เลยนะครับ จับวางลงไปลักษณะนี้ให้ลงล็อกนะครับ ก็จะลงล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ให้ทำการปรับแฮนด์โยไปข้างหน้านะครับโลไปข้างหน้าตามขนาดสรีระร่างกายของเราเลยนะครับ บางท่านนะฮะอาจจะชอบแบบตั้งตรง หรืออาจจะชอบแบบโลไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการนะครับ ตัวนี้ผมก็จะปรับให้มันอยู่กึ่งกลางก่อนนะครับ อยู่กึ่งกลางลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หมุนยึดล็อกให้แน่น แบบนี้ ตัวนี้ก็จะทำง่ายนะครับ เพราะว่าใช้แค่มือล้วนๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ครับ แค่นี้ครับก็จะแน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการประกอบไอ้ตัวบังหินบังสะเก็ดของเครื่องตัดหญ้านะครับ จะเป็นที่ส่วนหัว ไปดูกันเลยครับ ต่อไปเป็นวิธีการประกอบแผ่นบังสะเก็ดนะครับ เข้ากับส่วนหัวของตัวเครื่องตัดหญ้านะครับซึ่งแผ่นบังสะเก็ดจะมีมาให้2ชิ้นด้วยกันนะครับ คือแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็แผ่นเล็กตัวนี้ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ ชุดประแจนะครับ ที่แถมมาในกล่อง แล้วก็ไอตัว ล็อกหัวใบมีดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ จับเครื่องหงายขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ นำแผ่นบังสะเก็ดตัวนี้ไปวางให้ตรงกับล็อกของเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับ โดยน็อตมันจะติดยึดมากับแผ่นบังใบแล้วนะครับ เราก็แค่วางพาดลงไปให้ตรง ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ ประแจบล็อกที่ด้านปลายเป็นไขควงแฉกนะครับ หมุนล็อกได้เลย ต้องหมุนน็อต ยึดแผ่นตัวนี้ให้แน่นทั้ง4ตัวเลยนะครับ เมื่อยึดน็อตทั้ง4ตัวให้แน่นแล้วนะครับก็นำแผ่นบังใบตัวที่2นะครับ มาใส่ ครอบเข้าไปฐานด้านล่างนะครับให้สังเกตว่าจะมีน็อตอยู่2ตัวนี้นะครับที่จะทำการยึด หลังจากนั้นก็ขันยึดเหมือนเดิมนะครับ โอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะได้แก่สายสะพายตัวนี้นะครับเป็นสายสะพายคู่ที่เขาให้มา แผ่นนี้เขาเรียกว่าแผ่นกันความร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวคล้อง สลักคล้องตัวนี้นะครับที่เอาไว้ยึดเข้ากับตัวเครื่องนะครับเวลาที่เราจะใช้สายสะพาย ทีนี้ผมจะพูดถึงสายสะพายที่จะต้องปรับให้เข้ากับสรีระร่างกายของแต่ละบุคคลนะครับ โดยมันจะมีจุดปรับอยู่ทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนด้านนี้และด้านนี้นะครับก็คือทำการปรับ ให้ตึงเข้ากับสรีระร่างกายได้เลยนะครับก็ปรับง่ายๆครับแค่ดึงให้มันตึง ตามขนาดร่างกายของเรา นะครับ รวมถึงสายด้านล่างนี้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะปรับ ให้ตึงอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวม เพื่อล็อกเข้ากับ ร่างกายเรานะครับก็แค่กดสวมล็อกลักษณะนี้ เนี่ยครับง่ายดายวิธีถอดออกก็ กดแล้วก็ดึงออกมาครับ ก็จะจบขั้นตอนการประกอบเครื่องตัดหญ้า Greenworks 40 โวลต์ Bike Handle ไว้เท่านี้นะครับในครั้งหน้าจะมารีวิวประกอบเครื่องตัดหญ้าของตัว New Model ให้ได้รับชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ